เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เบสรักวานี unfollow คู่จิ้นแพทริกปวริศงานนี้ทำแฟนคลับใจหายหนักมากเป็นคู่จิ้นสุดฮอตที่มาแรงอยู่ณขณะนี้เลยก็ว่าได้สำหรับเบสรักวานีหรือเบสคำสิงห์ กับหนุ่มหล่ออย่างแพทริกปวริศที่พักนี้ทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์น่ารักๆทั้งมีคลิปและภาพคู่ออกมาทำเอาชาวด้อมใจฟูสุดๆอีกทั้งยังควงคู่กันไปร่วมงานแต่งของเมพิชชนาธ กับไฮโซบิ๊กงานนี้ทำเอาหลายๆคนสงสัยหนักว่าหรือจะเป็นการเปิดตัวกันแน่ เบส unfollow แพทริกทำแฟนๆใจหายล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่เมื่อมีแฟนคลับตาดีได้เข้าไปส่องช่องทางโซเชียลของเบส ก็พบว่าเบสได้ทำการ unfollow แพทริกและทำการซ่อนภาพคู่อีกทั้งใน ติ๊กต็อก ด้านเบส ก็ได้ซ่อนภาพคู่ที่ถ่ายร่วมเฟรมกับแก้มบุ๋มพีทในงานแต่งเมพิชนาธด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทางด้านแพทริกยัง follow เบสอยู่เช่นเดิมงานนี้แฟนๆก็ได้คอมเมนต์ตั้งคำถามและสงสัยกันเป็นอย่างมากอาทิเกิดอะไรขึ้นช่วยบอกด้วยนะคะ ทำงานไม่ได้เลยว้าวุ่นเลยเราไม่นะเราอินกับคู่นี้มากนั่งดูได้ทั้งวันอ่ะ เพิ่งมาติดตามน้องดูทั้งวันตั้งแต่วันอาทิตย์นี่ก็เลื่อนนวลดูแต่เข้ามาเจอแบบนี้ใจสลายเลย ทุกคนใจเย็นใจเย็นก่อนนะน้องอาจจะแค่งอนกันเฉยๆรอให้น้องออกมาพูดก่อนนะ ใจหายเลยเป็นต้นทั้งนี้ก็ต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่กันอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้น ผ่านรายการแฉวันที่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้